จะพาไปรีวิวร้านเด็ดร้านดังลูกค้ามาดามเอง ชื่อว่าร้านครัวแม่ยา 418 ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
และนั่นก็คือทายาทอสูรเอาไม่ใช่
50หอมไหมแม่ ดูหน้าแม่ฟินมากเลยนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามเนิร์ส Channel จะพาไปรีวิวร้านเด็ดร้านดังลูกค้ามาดามเอง ชื่อว่าร้านครัวแม่ยา 418 ตอนนี้เรากำลังขับรถไปอยู่นะคะ
Okay.
ใช้เวลาไม่นาน
ใช้เวลาไม่นานใช่ไหมคุณแม
เดี๋ยวก็ถึง่ร้านแล้วก็พบกับเมนูเด็ดๆ อร่อยๆ จากร้านหมูคุณน้องเป็นวัตถุดิบหลักนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
มึงจะภาพกูดูด้วย
มืดมาก
<laughs>
นี่นะคะ เดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นทางเข้าวัดชมพูสถิต เดี๋ยวเราก็เลี้ยวเข้าไปเลย นี่ไงนี่ไงเขามีป้ายบอกด้วย
นั่นไงครัวแม่ย่า
ครัวแม่ยา
ครัวแม่ยา
อย่าไปเปลี่ยนชื่อร้านเขาสิ
<laughs> อีก 50 เมตรเลี้ยวซ้าย
นี่ โอเค
ลัดลัด
โอ้ยมี reception มารอรับด้วย ตูดแดงใช่
เออ น้องข่าว
กล้องก็คือสั่นไม่ไหวเลยคุณแม่ค่ะ
แผ่นดินไหวในใจอ้าย
แผ่นดินไหวเลย
ปานแผ่นดินไหว หัวใจของอายไหวสั่น ใจแยก
และเราก็ถึงแล้วนะคะ ร้านครัวแม่ยาร้านอาหารที่เป็นอาหารรสค่อนข้างจัดจ้านนะ
เป็นพริกแกงใต้ไหมคุณแม่
ใต้ใต้
โอ้มันไม่ใช่ใต้แบบล้วนๆนะ คือเขาทำอร่อยหลายๆอย่างมากเลย โดยเฉพาะที่แม่ชอบมากินเป็นอาหารพวกแบบกินเล่นกับแก้มเนาะเดี๋ยวเราตามเข้ามาดูนะ
แต่ที่สำคัญคือใช้หมูคุณแม่
ใช่แล้ว
เออเอาสิ
นั่นด้านขวาก็มีแปลงผักด้วยนะ
เดี๋ยวถามออร์แกนิก
อุ้ยคุณแม่
ใช่
เหมือนโครงการของคุณแม่เลยค่ะ
โครงการ
สวัสดีคะ
มาดามเนิร์สเพื่อสังค่ม
อันนี้คือเจ้าของร้าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
และนั่นก็คือทายาทอสูรเอาไม่ใช่
50อธิบายได้ไหมอสูร
โอเค
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้อาหารก็มาเต็มโต๊ะแล้วนะคะ อันนี้เป็นเมนูเด็ดๆของที่ร้าน เดี๋ยวขออนุญาตให้น้อ
ปาล์มครับ
งปาล์มนะคะ เป็นคนแนะนำเลยว่าเมนูเด็ดของที่เนี่ยมันมีเมนูอะไรบ้าง แล้วมันเด็ดยังไง มันอร่อยยังไง ทำไมคนถึงแบบติดใจชอบมากเลย
ได้ครับ อืม โอเคอันแรก
เราเริ่มที่จานแรกเลยนะครับ
อ่า
จานนี้จะเป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อนครับ
ต้มแซ่บกระดูกอ่อนขอชิมด้วยอ่ะขอชิมด้วย
ยินดีเลยครับมาครับ
ดูซิว่ามันเด็ดขนาดไหนนะ อันนี้เป็นส่วนของอันนี้แม่ขออธิบายนิดนึงเนื่องจากเป็นหมูร้านแม่นะจ๊ะแม่ก็จะบอกว่าอันนี้เป็นกระดูกอ่อนในเนื้อขาหน้าหรือบางคนเรียกว่ากระดูกแก้วนะคะอันนี้มันก็จะกินแล้วก็จะมีสัมผัสกรุบกรุบอร่อยอร่อยด้วยไหนมาดูซิว่าพอมาทำเป็นต้มแซ่บแล้วเนี่ยมันจะเข้ากันเข้ากันขนาดไหนนะคะ อ๋อ คือแบบว่ารสชาติจัดจ้านมาก <laughs> มาเดี๋ยวเมนูต่อไปเลยค่ะ
ได้ครับขออนุญาตนะครับ
แม่ไม่เคี้ยวกันหรอ
ต้องเคี้ยวด้วยเหรอถ้าเคี้ยวอันนี้แล้ว
แม่ชิมแต่เมื่อกี้แม่บอกแม่จะกินเนื้อ
มันจะได้กรุบกรุบ
อ๋อถ้าเคี้ยวแล้วแม่จะกินอย่างอื่นได้นานนะเนี่ย
อ้าว เป็นไงแม่
อืม มันดีนะนี่ต้องบอกว่าเชฟทำอร่อยเพราะว่า
กิน อันนี้ทำยาก
ใช่ใช่ถ้าเกิดว่าต้มไม่นานเนาะมันก็จะเหนียวอันนี้แม่เคี้ยวแล้วมันก็แบบเนื้อก็นุ่มแล้วก็กระดูกมันก็กรุบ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 
ใช่ กรึบๆเลย อืม
เจ๋งมากอ่ะอืมผ่านแล้วหนึ่ง
ผ่านหนึ่ง เมนูต่อไปจ้า
ได้ครับจานนี้จะเป็นซุปแห้งหมูตุ๋นครับ
ซุปแห้งหมูตุ๋น
เวลาพูดถึงซุปแห้งเนี่ยหลายๆคนอาจจะติดภาพเป็นซุปแห้งเป็นเนื้อเปื่อยแต่ของทางร้านนี่เรามา
อืม
adapt เป็นใช้เนื้อหมูสามชั้นครับ
อืม
ใช่ก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งของการทานซุปแห้งใช่
อืม โอเคไหนไหนชิมชิมแล้วอันนี้มันจะรสจัดไหมคะ
อุ้ย
ไม่เลยครับไม่
ชิมก่อน ดูแบบนัวไปด้วยเครื่อง
ที่จริงใช่ซุปแห้งเป็นลูกครึ่งระหว่างพะโล้กับต้มยำแหละฮะ
สมุนไพร อืมแต่แม่ชอบแบบแม่เห็นหอมเจียวแล้วแม่ก็รู้สึกแบบ
ใช่ครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ต้องทานคู่กับใบโหระพาครับ
อยากกิน ใบโหระพาด้วยโอเค
เป็น texture ใหม่
อืม
แล้วปกติมันก็มีอยู่แล้ว
ที่จริงไม่ค่อยเห็นนะครับอย่างที่บอกว่าซุปแห้งจริงเวลาพูดถึงซุปแห้งคนจะคิดถึงหมูเนื้อเปื่อยซะมากกว่า
ไม่ค่อยเห็นเนาะเออ อืมแล้วก็แบบ
อืม
texture แค่นี้แหละใช่ไหม
ใช่คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
อันนี้ก็คือผักในสวนถูกไหม
ใช่ครับทางร้านเราปลูกผักเองด้วย
เออ อืม
โหเลิศอ่ะ
เอาต้นยางมาทำเลย หอมไหมแม่
อืม
ดูหน้าแม่ฟินมากเลยนะ
ใช่ครับก็จะหวานอมเปรี้ยวหน่อยๆใช่ไหมครับของเครื่องต้มยำแล้วก็จะทานคู่กับถั่วงอกแล้วก็หอมเจียว
อืม เต็มปากเต็มคำมาก
ใช่เครื่องเขาก็จะเยอะต้องครบ
ฟินไหมแม่
ฟินคือแบบว่ามันถึงรสถึงเครื่องเนาะที่สำคัญคือมันอร่อยที่หมูมันแบบนุ่มอ่ะ
เครื่องหน่อย ใช่เราตุ๋นเวลานานพอสมควรเลยล่ะครับกว่าหมูจะนุ่มได้ขนาดนี้
อืม ใช่ใช่แล้วรสมันก็เข้าไปในเนื้อเลยนะมันไม่ได้แบบเกาะอยู่ข้างนอกอย่างเดียวอืมผ่านผ่านผ่าน
ได้ครับจานต่อไปเลยไหมครับ
เลิศ
ได้ค่ะ
นี่ก็น่าจะเป็นหนึ่งในเมนูที่ขายดีที่สุดของร้านเลยที่จริงดูทำง่ายมากๆเลยนะครับแต่ว่า มันง่ายจนมันยากนั่นแหละใช่
คือทำง่ายแต่คนจะทำให้อร่อยแบบนี้ยากอ่าโอเค
ใช่ ใช่ครับ มันก็คือเมนูหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือครับ
อืม
หมูสามชั้นคั่วพริกเกลืออ่ะแม่ลอง
ใช่
ต้องลอง
เวลาที่ทำจานนี้นี่คือทางร้านก็จะรู้เลยว่าในครัวทำอะไรอยู่เพราะว่ากลิ่นของ
มัน
อืม
พริกกระเทียมใช่มันจะหอมมาก
จะฉุนมาก
พัดเชยไปสามบ้าน
ประมาณนั้นใช่ครับ
แต่หมูสามชั้นเวลามาทำอะไรเนี่ย บางที่ที่มันไม่อร่อยเพราะอะไรรู้ป่ะมันมีหนังอ่ะ
เนื้อ อืม
หรือว่าอาจจะทอดให้กรอบจนแห้งไปเลยก็ได้ครับจนฝ่ากับความหวานจุยซี่ของเนื้อหมูไปเลยอะไรเงี้ยครับ
เออ อืม
แต่ของเราเนี่ยกรอบนอกแล้วก็นุ่มใน
โอเคโอเคเดี๋ยวลอง
ใช่
ข้าวหมูแม่ดี
อืม เดี๋ยวต้องกินก่อนนะว่าโอเคไหม อืม
ฟินไหมแม่
รสมันพอดีมากเลยนะ
ไม่เผ็ดเกินใช่ไหม
แล้วก็เป็นกับข้าวก็ได้เป็นกับแกล้มก็ดีนะครับ
ใช่ใช่เพราะว่าสามชั้นนะปกติมันจะมันเนาะพอมันมันเนี่ย ถ้าปรุงแบบไม่ดีมันจะเลี่ยน
อืม
อันนี้มันแบบเค็มมีเผ็ดแล้วก็มีผักสดตัดโหใช้ได้แบบอันนี้กินชอบกินเล่นมากเลยอ่ะโอเค
ได้ครับ
อืม อ่าเมนูสุดท้ายเป็นไง
เมนูสุดท้าย
และอันนี้คือ
อันนี้คือไส้อ่อนย่างครับ
ไส้อ่อนย่าง
ไส้อ่อนนี้
ร้าน
เป็นเมนูที่ทำยากนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจะบอกกลัวเรื่องเหนียว
อืม
และเรื่องความเหนียวของไส้อ่อนแต่ว่าลูกค้าที่มาทานที่นี่ไม่เคยมีใครติเรื่องความเหนียวเลยครับ
อืม จริงป่ะ
แน่นอนครับลองดู
พิสูจน์
อ้อแล้วก็น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเด็ด
ทางเราทำเองใช่เป็นสูตรของทางร้านเองด้วยครับ
เป็นน้ำ
อืม
ทานคู่กับ
จิ้มสูตรแบบไหนอะคะ
ก็ที่จริงอาหารที่ร้านนี้ค่อนข้างจะเป็นอาหารบ้านๆเลยเนี่ยครับรสชาติก็จะไทยแท้ดั้งเดิมเลย
อืม แต่แถบไปใต้
แต่ความจริงเรา
ใช่ใต้รสจัดๆเลยครับ
ต้องลองไอ้นี้ก่อนเนาะลองว่า
ที่จริงอยากใช่
ถ้าไม่จิ้มเออมันจะรสเป็นยังไง
อยากให้ลองแบบไม่จิ้มดูก่อน
จิ้มกับไม่จิ้มรสชาติยังไงต่างกันไหม
ใช่ครับ
เป็นไงแม่
เออจริงว่ะไม่เหนียวเลย
หวานไหม
หวานอ่ะ
รสเนาะ
คือไส้อ่อนเนี่ยบางทีถ้าเกิดว่าไม่ดีนะข้างในมันจะขมอ่ะ
ใช่ครับเรื่องของความสะอาดอย่างหนึ่งอืม
อืมอืมอืมไหนลองจิ้มดิ หืมคนละ feel เลย
กระเทียมตัดเลี่ยนได้ครับบางทีทานไส้อ่อนมากๆอาจจะมีเลี่ยนหน่อย
ไม่ได้อ่ะเป็นแดคูล่ากินกระเทียมไม่ได้
<laughs> ที่จริงกระเทียมดีนะครับดีสุขภาพด้วยลดไขมันในเส้นเลือดด้วย
กินผักชีแทนแล้วกัน อืมดีมันอร่อยคนละแบบนะ
อืม
ไอ้ถ้าแบบว่ากินแบบไม่จิ้มเนาะแบบเด็กๆอ่ะชอบกินเค็มๆหวานๆแต่ถ้าแบบโตๆหน่อยก็จิ้มแล้วมันจะได้รสแซ่บขึ้นมาอีก
เด็กๆจะชอบประมาณนั้นใช่ครับ ใช่ก็ชูรสเป็นการชูรสชาติไปในตัว
สุดยอด
อืม
นี่แค่สี่เมนูเองนะอืมแต่
ปกติแล้วที่ร้านเมนูไหนขายดีที่สุดอะคะ
โอ้คำตอบคำถามนี้ค่อนข้างตอบยากเลยมีหลายตัวที่ดีแบบ
เอาที่เลิศ
อืม
สูสี
ที่สุด
เลิศสุดใครมาต้องสั่ง
หนึ่ง หนึ่งในนั้นก็จะเป็นสองจานนี้ครับแล้วก็ส้มตำทะเลทอดอีก
ใช่ ก็คือ
อืม
อย่างหนึ่ง ใช่เราจะใช้เส้นมะละกอกุ้งแล้วก็ปลาหมึกเนี่ยทอดกรอบแล้วก็เสิร์ฟคู่กับน้ำส้มตำไทยอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ทานเคียงกันเด็กๆจะชอบอือฮึ
ทำไมถึงเลือกใช้หมูร้านหมูคุณน้อง
อ๋อก็สำหรับเหตุผลที่ทางร้านของเรานะครับครัวเม่ยา418เนี่ยเลือกใช้หมูของทางเจ้าคุณน้องเนี่ยก็เพราะว่าหนึ่งก็เรื่องของความน่าเชื่อถือนะครับความสดสะอาดแล้วก็การมันต้องต่อเวลาแหละในการทำธุรกิจเนาะเพราะว่า ค่อนข้างจะต้องแบบมันจะมีรายละเอียดปัจจัยหลายๆอย่างนะครับไม่ใช่หมูร้านหนึ่งที่จะแบบประสบความสำเร็จเป็นร้านที่ใหญ่แล้วก็ดีที่สุดใน5จังหวัดภาคใต้ได้เนี้ย
อืม โหย <laughs>
นะครับก็ <laughs> และอีกอย่างหนึ่งก็คือที่สำคัญที่สุดก็คือ feedback ที่ลูกค้ามีกลับมาที่เรานี่แหละครับคือหมูเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะจริงๆแล้วความสดสะอาดหรือความหวานรสชาติของเนื้อหมูจริงๆเนี่ย
อืมจริงจริงจริง
ต่างกัน
แต่ละเจ้าไม่เหมือนกันใช่
อืมต้องคนกินถึงจะรู้เนาะอืม
ใช่แล้วอย่างเราทำธุรกิจร้านอาหารอย่างเงี้ยเราก็จะ
จะรู้
ใช่เพราะเราเห็นเยอะนึกออกใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราเห็นเยอะเราทำเยอะ
ใช่แล้วก็จะเห็นความแตกต่างใช่ เนื้อหมูจริงๆที่อร่อยนี่หายากนะครับจริงๆแล้วจริง
อืมนะคะต้อง
อ๋อนะแต่เราก็หาเจอแต่เราก็หา
แต่เราก็หากันจนเจอ
กันจนเจอ
แต่เราก็หากันจนเจอ
ถ้ารู้จักเพลงนี้แสดงว่าอายุเยอะแล้วนะฮะ
ที่ดี
โอ้ย
จริงๆร้านคุณน้องเท่านั้น
หมูที่ดีต้องหมู
อื
ครับ
มเยี่ยม เลิศราคาเป็นยังไงคะ
ราคาอยู่ที่ประมาณ120 บาทต่อหนึ่งจานใช่ครับโดย average แล้วใช่
โดยเฉลี่ยอาหารใช่ไหม ก็ไม่ถือว่าแพงเนาะไม่ถือว่าสูงคือใครก็มากินได้แหละอืมโอเคแล้วเวลาเปิดปิดร้านนะคะร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงปิดกี่โมง
อ๋อร้านเราเปิดตั้งแต่10 โมงครับเปิด10 โมงแล้วก็ครัวปิด2 ทุ่มครึ่งนะครับ
อืมก็
ร้านปิด 3 ทุ่ม
คือมาก็ต้องมาสั่งก่อนสองทุ่มครึ่ง
ใช่
แล้วถ้าเกิดว่า ได้ข่าวว่าที่เนี่ยคนเยอะด้วย
ครับ
ถ้าอยากจะมาแบบไม่ต้องรอทำไง
ก็สะดวกถ้าลูกค้าสะดวกจริงๆก็โทรสั่งจองสำรองโต๊ะแล้วก็สั่งอาหารล่วงหน้าได้เลยนะครับ
อืม
ที่เบอร์ 0872889062 นะครับ
นอกจากนี้ยังมีช่องทางให้ติดต่อทางออนไลน์ด้วยใช่ไหม
เรามีใช่ครับเรามีเพจหน้าเพจร้านด้วยลูกค้า
มีหน้าเพจไหม
search ได้เลยครับครัวแม่ยา418ครับ
อืม
หรือว่าถ้าการเดินทางก็สะดวกครับออกจากยะลามาเลยบ่อเจ็ดลูกมาแค่ประมาณกิโลเดียวเอง
อ๋อก็ไม่ไกลจากตัวเมืองเนาะเออขับมาแป๊บเดียวแล้วก็มีป้ายเมื่อกี้เข้ามาก็มีป้ายเห็นชัดเจนเนาะ
ไม่ไกลครับไม่ไกลประมาณ7 กิโล ใช่ครับสีแดงแป๊ด
อ๋อสีแดงแป๊ดมีอะไรอยากจะฝากไว้อีกไหมคะ
ก็อยากให้ลองมาเสือหาโอกาสลองมาชิมดูนะครับถ้าบางทีอาจจะเบื่อความวุ่นวายในเมืองก็ขับรถมาสักนิดนึง ออกมาทางไปหาดใหญ่ไม่ไกลครับบรรยากาศเงียบๆสวนยาง
ใช่
มาจิบชมธรรมชาติ
นะครับมา
บรรยากาศร่มรื่นมากนะคะแล้วก็ผัก
ใช่ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะร้อนหน่อยแต่ตอนเย็นก็แดดร่มลมตกก็อากาศดีเหมือนเดิม
โอเคค่ะได้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าทีมงานเองก็คงอยากจะชิม
ผมก็หิวแล้วเหมือนกัน
รสชาติแล้วนะคะก็ยังไงอย่าลืมนะคะเข้ามากดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งกริ๊งกริ๊งที่ช่องมาดามเนิร์ส Channel นะคะติดตามกันมาได้แล้วก็ถ้าใครอยากจะได้วัตถุดิบดีๆเข้ามาสั่งซื้อได้ที่ร้านหมูคุณน้องค่ะแล้วพบกันใหม่ EP นี้ <laughs> EP หน้า <laughs> โอเคค่ะบ๊ายบาย
แรงมาก แรงมากคุณพี่เปิดกลางร้านแบบนี้เลยเหรอ
สำหรับใครที่สนใจจะสั่งซื้อหรือสอบถามสินค้าร้านหมูคุณน้องก็สามารถ add ไลน์ร้านหมูคุณน้องไปได้เลยนะคะ คือไลน์ Khunnongporkshop ค่ะ หรือจะสแกนตรงนี้ได้เลย ก็จะได้พบกับโปรโมชั่นเด็ดๆ ประจำเดือน หรือส่วนลดดีๆ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วพบกันใน Line@ นะคะ